กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดค่ะมีการจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่และรายย่อยนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการสกัดกั้นยาเสพติดที่จะลำเลียงเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็การเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะสามารถยึดยาบ้าได้ทั้งหมดนะคะกว่า หก ล้านเม็ดรวมถึงคีตามีนอีก สี่ร้อย กิโลกรัมค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผลงานของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยที่เราไม่เคยหยุดยั้งนะครับ ดำเนินการ ตลอดเวลาในการสกัดกั้นยาเสพติดที่จะหลุดลอดเข้ามาในพื้นที่ตอนในแล้วออกไปประเทศที่สามเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มีของกลางเราได้ประมาณยาบ้าประมาณหกล้านกว่าเม็ดนะครับแล้วก็มีเคตามีนอีกประมาณสี่ร้อยกิโล แล้วเราเราก็ได้ขยายผลเคสที่ จับกุมมาเนี่ยมันเป็นเคสที่ เราขยายผลจากของเก่ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เป็นเคสใหม่นะฮะเป็นของของเก่าที่เราดำเนินการมาและสืบทราบและรู้ว่าเขายังดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ เป็นที่น่าสนใจว่า บริษัท ส่งของชิปปิ้งทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับอันเนี้ย เป็นของที่ ส่งทาง พัสดุไปรษณีย์ ซึ่งเป็นของกลางที่จำนวนมากขนาดนี้เนี่ยฉะนั้นเราก็คงจะต้องดำเนินการ ในเรื่องของชิปปิ้งต่อไปด้วยนะครับว่า จะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่อย่างไรแล้วก็ เขาให้ความร่วมมือกับทางการมากน้อยขนาดไหนเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ของของที่มีเยอะแยะตอนนี้นะครับเพราะว่า เห็นอยู่เนี่ยเป็นการส่งทางชิปปิ้งจำนวนมาก จะบอกไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยผู้รับทราบเนี่ยคงลำบากหน่อยนะครับอย่างหน่อยเราคงจะต้องหามาตรการดำเนินการ กำลังหารือทางปปสอยู่ด้วยนะครับว่าจะดำเนินการไงต่อไปกับบริษัทชิปปิ้งที่ ไม่ให้ความร่วมมือกับทางทางการเรานะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการต่อไปนะครับ
กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสองมีผลการปฏิบัติ สองเครือข่ายสามคดีในรอบห้าวันที่ผ่านมานี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เครือข่ายนี้ จับกุมเป็นเคตามีนหนึ่งร้อยกิโลนะครับเครือข่ายนี้เราจับได้ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับเป็นการขยายผลจากการแถลงข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองล้านเม็ดเองครับที่ท่านผู้กำกับพูดเมื่อสักครู่ครับ เครือข่ายต่อมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับเป็นการ ขนส่งทางพัสดุบริษัทเอกชนนะครับ สำแดงเป็นน้ำผลไม้นะครับเป็น จับกุมได้ที่เขตประเวศนะครับได้ของกลางเป็นเคตามีนสามร้อยกิโลนะครับสามร้อยกิโล เคสนี้ขยายผลจับผู้ต้องหาได้สี่คนครับขณะเดียวกันครับวันถัดมาอีกหนึ่งวันคือวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ครับขยายผลจากเครือข่ายนี้ครับ ยังมีการส่งของเพิ่มเติมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเราก็ขยายผลไปตรวจสอบสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองคนเป็นของกลางเป็น ยาบ้าสี่ล้านเม็ดบรรจุในกล่องลักษณะเดียวกันยี่สิบเจ็ดลังครับขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับในส่วนกรณีของตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามนะครับเป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวนประมาณสองล้านเจ็ดแสนเม็ดนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่สี่ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า น.นะครับเส้นทางเชียงแสนเมืองเชียงรายนะครับ ในส่วนกระบวนการในการจับกุมนะครับจะได้มีการขยายผลเพื่อสืบสวนหาตัวผู้ร่วมการกระทำความผิดต่อไปครับขอบคุณครับ
ส่วนของปปสครับก็จะร่วมกับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อจะสืบสวนขยายผล หาผู้เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ครับต้อง ขอขอบคุณนะครับแทนพี่น้องประชาชนนะครับในการที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ดีนะครับที่มีผลงานในการ สกัดกั้นจับกุม ขบวนการค้ายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่ามีแถลงข่าวให้พี่น้องประชาชนทราบทุกๆสัปดาห์นี้เฉพาะรายที่ เรียกว่าหนึ่งล้านเม็ด หรือเป็นขบวนการ เท่านั้นนะครับยังมีรายย่อยอีกมากมาย ในส่วนของตำรวจภูธรภาคต่างๆตำรวจนครบาลนะครับที่ช่วยกันดำเนินการในเรื่องนี้ ครับก็ขอแสดงความชื่นชมในความเสียสละในการที่ ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามมีอีกส่วนหนึ่งที่พี่น้องเดือดร้อนก็คือการที่มีลูกหลาน พลาดพลั้งไปติดยาเสพติดนะครับแล้วก็เดือดร้อน ตรงนี้ก็ฝากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้กำชับ ไปยังตำรวจในพื้นที่นะครับถ้าอยู่ในขีดความสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้อง นะครับที่นำลูกหลานที่ป่วยยาเสพติดโดยเฉพาะที่มี อาการจิตเวชร่วมด้วยนะครับก่อนที่จะเกิดปัญหาในการทำร้าย ผู้คนในบ้านทำร้ายทรัพย์สิน นะครับ ก็ขอให้ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เป็นธุระให้กับพี่น้องประชาชนตรงนี้นำเขาไปสู่ การรักษาไปถึงมือแพทย์พยาบาลให้ได้โดยเร็วนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรต้องขอขอบคุณ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ขอบคุณท่านพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินนะครับ ในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องขอบคุณครับ